โอ้ยฟังเฮ็ดหยัง
เจ๊เว้ย
โอ้ยจากไรเด้บัดเนี่ย
เสร็จจากงานไปรับจ้างมากก็มาหนึ่งเขา ก็มาหนึ่งเขามาดังไปหนึ่งเขาก็ไป เดี๋ยว ก็มาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำให้ผัวกิน
กินบ่
ขยัน หากอธิบายยังบ่เป็น อธิบายยังบ่เป็น เฮ็ดหยังบ่เป็นจักมีรายได้นำหมู่เขา สิถ่ายสิถ่ายฮอดตอนไปเอาเขามามามาซื้อใส่ข้าวหมด แล้วก็ตอนไปเอาน้ำมา นั่นล่ะ
โอ้ยนอนไปเบิ่งหมูพุ่นน่ะบอกอี
เจ๊กไปเบิ่งหมูน่ะกูถ่ายคลิปแม่มึงนี่เนี่ย มึงก็ถ่ายไว้ไม่ได้อธิบายหยังอะ
โอ้ยเจ็บมือแล้วล่ะ ชายแหงหยังดอก
พอแล้ว ส่ำนั้นล่ะ
อืม
โอ้ยหน่อยอีจิก็บ่มาเบิ่งนี่ให้เว้ย อีจิก็บ่เบิ่งเบิ่งอันนี้ให้เว้ย
โอ้ย
เบิ่งหมูหยังให้เว้ย โอ้ยหมาน้อยก็จะมันมึงหยอกกันดีเนาะ
อีหยะโอ้ยไปหยอกกันเถอะสัว
ใครแฮกหรือเนี่ย
มันตายยังวะ
ฮะ
ด่าบ่ถือหมองไร
อืม
อิหยังก่อ บ่มาเองมาเอง มันเหมือนว่าคนกวนแม่มันนั่นมาเอง เป็นไดมันสิใครไปอะเป็นได
หลังจากเจ้า ซื้อข้าวซื้อหยังแล้วก็ค่อยก็สิ
น้องว่าเลยว่า
เช้าท้ายเราก็สิไป
ขับรถ
นั่นเองดอก
เรถเขา
ไปดิไปเกี่ยวหมูเองดอก
ผ่าน ไปเนาะแล้วมันนั่นขับรถตัดหน้าเขานะ
โอ้ยร่วงอะไรกิ๊บเอ้ย
อืม
สงสารมันก็บ่กลัว ไอ้ ไอ้ไอ้สงสารมัน เป็นได เจอใครกูเข้าไปเก็บได้บ่กูเมื่อเมื่อเมื่อนั้นเดี๋ยวเลิศ อืม อิหยังก่อน อันเลิศอันพวกรถพ่วงนั่นแม่ไอ้ รถพ่วงข้างนั่นแม่มันพากันขี่มามันขวมเงิน นั่นล่ะฝีมือบักไข่ พี่บอกแล้ว ว่า พ่อใหญ่อิหยังก่อน อันรถรถรถพ่วงพ่อพ่อกับแม่บ่ให้ยืมแล้วเนาะเอาอัน
คลิปนี้ก็
บ่ให้ยืมแล้วเนาะมันก็เอารถ มา ตั้งใจไว้มากวนกูว่าติ เป็นได
ขอจบขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อให้หน่อยเด้อ หนึ่งข้าว ขอ